สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับชาว FC ของเรานะครับผมวันนี้เราอยู่ที่หลังร้านนะครับ หลังเต็นท์ PP Auto Car นะครับ สถานที่ตั้งเราอยู่ที่ถนนเลียบทางด่วนนะครับโรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรีนั่นเองนะครับผมพระราม2ไม่ไกลครับผมวันนี้ เรามีรถสวยๆมาฝาก FC กันนะครับผม มาดูกันนะครับผมวันนี้เรามีเป็น Toyota นะครับ Camry นะครับ 2.0 นะครับเป็นปี 2005 คันนี้บอกเลยว่าเป็น Minor Change แล้วนะครับผม ไฟหน้าแล้วก็ไฟท้ายเนี่ยเปลี่ยนนะครับ เป็นตัว Minor Change นะเดี๋ยวมาดูกันนะครับสีสันถือว่าสวยงามทั้งคันนะคันนี้แทบไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ เนี่ยฮะ สีสวยอย่างมากๆนะครับแล้วก็เป็น 2.0 ด้วยนะครับผม นี่ฮะอย่างสวยเลยนะครับ เหมือนเดิมแก๊งแฟนฉัน เหนื่อยไหมลูก <laughs> นี่ครับ เป็น Toyota Camry นะครับสวยๆกันเลยทีเดียวนี่ฮะดูด้านข้างกัน นี่สวยมากๆนะครับนี่ฮะแก๊งแฟนฉันของเรานะครับผมวิ่งทุกวันครับ เด็กไทยจะไปแชมป์โลก นี่ครับผม สวยๆกันเลยทีเดียวฉากนี้ละลายใจเลยน้องหลังบอกให้เฮ้ยหลังดูนี่ก่อนนี่ เห็นหมวดไหมสอสลามอมาเศรษฐีมั่งมีอีกแล้ว1987คิดบวกได้บวกครับผม เอามาดูภายในกัน ภายในนะครับก็ค่อนข้างเรียบร้อยนะครับอย่างมากๆเลยนะครับเอาเดี๋ยวขอเสียงนิดนึงครับน้องหลัง รถติดชึ่งเรียบร้อยนะครับหุ้มเบาะเนี่ยบอกเลยว่าสวยมากนะครับชุดนี้เนี่ยคือเจ้าของเก่าเนี่ยทำมาโอ้หลายพันอยู่นะครับ เนี่ยเป็นสีทองเงางามอย่างสวยเลยนะครับ ABS นะครับแล้วก็เป็นแอร์แบ็กคู่ด้วยนะครับแล้วก็มีปรับไฟหน้าด้วยนะครับผมตัวนี้เป็นกุญแจ2ดอกเลยนะครับถ้าจะไม่ผิดน่าจะมือเดียวเท่านั้นเล่มอะฮะกระจกไฟฟ้านะครับ central lock นะครับ เนี่ยก็ยังใช้ได้ปกตินะครับผม นี่บอกเลยว่าไม่แพงนะครับไม่แพงมีโปรโมชั่นด้วยนะครับผม นี่ฮะโอ้โหสวยๆก็เลยทีเดียวนะครับ เบาะนี่น่าจะลายกุชชี่ปะเนี่ยนะฮะสวยๆก็เลยทีเดียวนะครับนี่ฮะคอนโซลสวยนะครับ ABS นะครับแล้วก็เป็น Airbag ด้วย front สวยอยู่นะครับแล้วก็ยังฟังเพลงได้อยู่ นี่ฮะ ยังใช้ได้เลยแอร์เป็นดิจิตอลแล้วนะครับนี่ฮะหัวเกียร์ก็ยังสวยอยู่นะครับรถเรียบร้อยมากๆนะครับ นี่สตาร์ทอยู่นะ เงียบกริบกริบนะครับ แผงประตูหลังนะครับนี่ชุดหลังก็ยังสวยนะครับ แหมกุชชี่ทั้งตัวเลยนะครับผมมีม่านด้วยนะครับแต่ว่าเป็น manual แล้วก็มีแอร์หลังด้วยนะครับยังสวยอยู่เลยนะครับผมเอาไปห้องเครื่องเลยครับผม แล้วก็มีไล่ฝ้าด้วยนะครับ หัวเครื่องเงียบอะนะครับ ห้องเครื่องก็ยังสวยอยู่เลยนะครับเดี๋ยวมาดูกัน ห้องเครื่องก็ยังเรียบร้อยอยู่นะ ปล่อยมือได้เลยครับโช้คอัพยังใช้ได้นะครับเดี๋ยวมาดูพร้อมกันนะครับ เนี่ยคันน้องคันหน้าก็ยังเดิมนะครับสติกเกอร์เอยอะไรเอยก็ยังอยู่ครบหมดนะ ABS นะครับเนี่ย ที่ดำๆนี่คือไม่ใช่เลยนะเป็นสนิมเดิมของโรงงานเขานะครับ แต่ว่าไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำแล้วก็เป็นน้ำมันด้วยนะครับผมปิดฝากระโปรงของน้องรัง คันนี้บอกเลยว่าไม่แพงเลยจ้า FC จ้า มาแล้วครับผมยังสวยเลย Toyota นะครับ Camry นะครับ 2.0 นะครับตัวนี้ ปี 2005 แล้วก็เป็น Minor Change แล้วนะครับ มาแล้วจาก Camry ของเรานะ ลืมถามเลย
ครับพี่
คันนี้เท่าไหร่น้องหลัง
คันนี้ Toyota Camry ปี 2005 นะพี่
สวยๆเลยนะ
ให้ FC ไปเลย
เท่าไหร่ดีจ๊ะ
155,000 บาทครับผม
สุดยอดออกรถ 1,000
ออกรถ 1,000 จบหมดทุกอย่าง
สุดยอดขอบคุณครับ
อยู่บ้านก็ซื้อรถได้นะพี่
เยี่ยม ยังแจ่มอ่ะ โอ้โห นี่ระดับผู้บริคูณเลยนะครับเนี่ย วันนี้มีการรับบุกด้วยผู้บริหารแล้วกันนะครับสนใจติดต่อมานะครับเป็น Toyota Camry นะครับคันนี้เป็นปี 2005 นะครับ สวยๆเลยนะครับ 155,000 บาทนะครับอย่างที่น้องหลังบอกนะออกรถ 1,000 จบทุกเรื่องขอบคุณครับ